ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับมาวันนี้เราไปกินชาบูกัน
ค่ะ โอ้โห
เป็นชาบูที่ ราคาแบบจับต้องได้ไม่แพงมากแล้วจะบอกให้เลยว่าของที่ร้านนี้สดใหม่พี่ก้องทำไมรู้ว่า
แล้วของรสเนาะ
ใช่ฉันไปกินมาแล้ว
รสดีไหม
โอ้โหน้ำจิ้มนี่ขอเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็เนี่ยดูเดส
ของพรีเมียมหมดเลย
ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับคือ Shabu Smile นะครับเป็นชาบูที่ไม่จำกัดเวลาด้วย
อ่า
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาที่อื่นเขา2 ชั่วโมงแต่ที่นี่ไม่จำกัดเวลานะครับและอิ่มคุ้มนะครับสุขครบกับอาหารกว่า60
อ่า
เมนู
อ่า
เนื้อนี่ไม่ใช่เนื้อไทยนะนำเข้าด้วยนะพี่ก้องกุ้งนี่แกะเกี๊ยวปลาลูกชิ้น
อ่า
โฮมเมด
เออ
คือบอกว่าใครที่ชอบกินชาบูหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปเลย Shabu Smile นะครับวันนี้ต้องขอต้อนรับคุณเพชรเว้ยคุณแพร
คุณแพรสวัสดีค่ะ
คุณแพร
เขาบอกเขาเปิดมาแล้ว8 ปีพี่พศ
ใช
ใช่
ขา
่
อยู่ที่ไหนคะ
มี2สาขานะคะที่เซ็นทรัลพระราม2ชั้น3แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น
อืม
B ค่ะ
โอ
อืมใช่พี่ก็แบบว่าคือฉันไปกินแล้วงงอะว่าทำไมมันถูกอย่างนี้
้ โอ้ ทำไมมันเริ่มทำชาบูได้ยังไงคะน้องแพร
อืม
พอดีส่วนตัวเป็นคนชอบกินอาหารนะคะแล้วก็ชอบแบบ
อ๋อ
อืม
ว่าทานบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วก็เลยไปหาวัตถุดิบมาจากหลายๆที่อะค่ะ
อ๋อ โอ
อื
แล้วก็มารวม้
ม
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ60รายการ
โอ
อื
้
ม
กินได้ไม่อั้นเลยค่ะ
โห
เนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วจะบอกให้น้ำจิ้มเขานะพี่ก้องนี่น้ำจิ้มแจ่วเนี่ย
นี่อร่อยมากใช่ไหม
แซ่บแซ่บเวอร์ค่ะ
ใช่น้ำจิ้มแจ่วแซ่บเวอร์นะฮะแล้วก็
จิ้มแจ่ว อันนี้
อันนั้นน้ำจิ้มพอนสึค่ะเวลา
โอ้
อืม
ทานก็จะทานคู่พริกกระเทียมต้นหอมค่ะ
โอ
ใช่แล้วก็ขอน้ำจิ้มไม่อั้นและที่
้
ใช่อันนั้นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ
สำคัญคือเนี่ย ลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นกุ้งนี่
อร่อยม
อร่อยมา
อร่อย
าก
ก
มากของดีเลยนะจากที่ไหนนะ
เสรีทองของพี่เพ
โอ
<chuckles>
ม
้
และบอกก่อนแพงมากนะคะ
แพงมากนะครับ
ใช่
โลหนึ่งแพงมากๆเลย
ใช่ใช่
ใช
คุณไม่กินบุฟเฟ่ต์คุณคุ้มเหรอ
่
หัวเท่าไหร่คุณแพร
ก็ หัวหนึ่ง329ค่ะ
อุ้ยตายแล
เออ้
ว
ถูกมาก
แล้วไม่จำกัดเวลาด้วยค่ะ
แล้วมันจะคุ้มเหรอกับลูกชิ้นแพงๆอย่างเงี้ยคุณแพร
อืม
ค่ะ
อืมนะจุดเด่น
ก็เอาแบบที่เราชอบกินเอง
โอ้
ของชาบู
สมาย
สมายเนี่ยคืออะไร
อ๋อจุดเด่นใช่ไหมคะก็ที่บอกว่าไม่จำกัดเวลาแล้วก็มีอาหารให้เลือกมากกว่า60รายการ
อือฮึ
โอ
แล้วเขาใช้ของดีอ่ะพี่ก้องของไม่
นะคะ ใช่
้
ดีนี่ไม่ให้เข้าร้านเลยนะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วมีกี่ซุปคะน้องแพร
จะมีทั้งหมด4 5ซุปนะคะวันนี้ที่เอามาเนี่ยจะเป็นซุปต้มยำ
เออ
เวลาทานก็เสิร์ฟคู่กับมันกุ้งนะคะ
อืม
อ่า
แล้วก็จะเป็นซุปดำปลาโอนะคะ
อืม
เออ
แล้วก็ซุปหม่าล่า แล้วก็จะ
เออ
อืม
เป็นซุปทงคัตสึค่ะ
โอ
แล้วก็อี
้
อืม
กซุปหนึ่งก็เป็นซุปใส
โอ้โห
ค่ะ
จริงๆมีสองซุปก็พอเนาะนี่ทำให้ลูกค้าแบบ
<chuckles>
ห้า
งงงวย
แล้วเลือกแล้วงงห้าซุปแต่เขาลดไงห้าซุปวัตถุดิบนี่คุณคัดสรรเลือกแพงๆหมดเลยเหรอ
<chuckles> ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อย่าง ลูกชิ้นปลาก็จะมาจากภูเก็ตนะคะ แล้ว
นี่
อืม
ก็เกี๊ยวปลาจากระยองค่ะ
แต่ฉันจะบอกให้พี่ก้องฉันเคยกินร้านเขานะแล้วฉันบอกว่าฉันอยากกินต้มยำแล้วฉันบอกเบื่อแล้วฉันไปเป็น
โอ้เหรอ
สีดำได้ไหม
โอ้
เขาก็ทำให้นะ
ได้
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เปลี่ยนเลยเหร
<chuckles>
<laughs> เปลี่ยน
อ
ได้ค่ะ
เลย
คุ้มเหรอคุณแพร
<chuckles> ได้ค่ะ
อุ้ยตายแล้วแล้วโปรโมชั่นนะคุณโปรโมชั่น
โปรโมชั่นถ้าของเดือนนี้ก็จะมีช่วงนี้เขาฮิตหมูเด้งอะค่ะ
อืม
อ่า
ก็เลยจะมีหมูเด้งทอดกับลูกชิ้นทอดอะค่ะ
อืม
อ๋อ
อืมไหนหมูเด้งอยู่ไหนเนี่ยอันนี้ป่ะ
หมูเด้งจะอยู่ในไม้ไผ่อะค่ะแต่ว่า
อ๋อนี่
อ๋อ
ถ้ามาทานที่ร้านจะถ่ายรูปเช็คอินแล้วก็เสิร์ฟเป็นทอดอะค่ะ
น้องพี่แนะนำให้น้องไปทำหมูเด้งนะทำเป็นรูปฮิปโปนะ สวยเลย
<laughs>
อันนี้
นอนอยู่บนไม้ไผ่
อันนี้เนื้อหมูค่ะไม่ใช่เนื้อฮิปโป
อันนี้หมูเด้ง
เออ
อันนั้นหมูทรงเครื่องอีก
หมูทรงเครื่องนี่
ไม่
อันนึงเป็นหมู
หมูเด้ง
เราทำเป็นรูปฮิปโป
เด้งใช่ค่ะ
อ๋
อ๋อ
เออไม่ต้อง
อ
in trend ใช่ไหมคะ <chuckles>
ไม่ใช่แล้วก็หมูเด้งแล้วก็ถ่ายรูปพี่เนี่ยร้านเราพิเศษมีรูปหมูเด้ง
คุณมีแปะแมงกะพรุนด้วยเห
อา
อืม
รอ
มีค่ะแมงกะพรุนค่ะ
มีพี่ก้อง
โอ้โห
กุ้งนี่แกะเห็นป่ะกุ้ง
แกะให้หมด
ใช
ขาว
เลยไม่ต้องมา
่
แกะ
นั่งแกะเอง
ไม่ต้องแกะเองเลย <chuckles>
บางเจ้าต้องมานั่งแกะเองหลอกเราหลอ
อืม
ใช่ใช่
กลวงเราเนาะ
นี่แล้วก็เขามีเกี๊ยวด้วยนะเกี๊ยวอย่างนี้พี่ก้อง
ใช่ค่ะ
โอ
ใช่เกี๊
นี่
้
ยวกุ้งยักษ์ค่ะ
ตัวเบ้อเร่อเลยเกี๊ยว
โอ้โห
นะแล้วจากนั้นก็มีอะไรนะเนี่ย
อันนี้เป็นลูกชิ้นลาวาค่ะ
ลาว
โอ
ข้างในเป็นไข่ปลา
า
้เราใส่เลยเนาะอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อืมเขา
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกพี่พศ
อัน นั้นจะเป็นลูกชิ้นชีสอะค่ะข้างในก็เป็นชี
อันไหนลูกชิ้นชีส
อ๋อนี่ชีสเหรอ
สลาวา ใช่ค่ะข้างในเป็นชีสลาวา
อืม
แล้วเนื้อมีไหมเนื้อ
ค่ะ เนื้อก็จะมีเป็น
นี่ไง
เนื้อ rib eye กับเนื้อออสเตรเลียค่ะ
นี
โอ
อันนี้เป็นเนื้อ
่
้
rib eye
329 บาทได้เนื้ออย่างนี้โอ้ไม่มีที่ไหนนะมีที่ชาบูสมายจริงๆ
บ้าเนาะ เขากล้าทำเนาะ
ก็นี่ไง
<chuckles>
เนี่ยให้ดูอ่ะ
โอ้ หนูติดต่อเบอร์อะไรอะเบอร์โทรศัพท์ที่ร้านบอกหน่อยเร็ว
เบอร์นะคะ02นะคะ115 0063ค่ะ
อันนี้เนื้ออะไรคะอันนี้
อืม
อันนี้จะเป็นเนื้อออสเตรเลียค่ะ
อันนี้เนื้อ นี่เนื้อออสเตรเลีย
อ๋อฮะ เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
อะไรน้องแพร
<chuckles>
เธอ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 
329 บาทไม่จำกัด
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เวลา ที่อื่นเขาแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงไล่แล้ว
โอ
แต่นี้ไม่
้
ใช่
จำกัดเวลาอะไรกินเข้าไปถ้ากินได้อันนี้หมูอะไรเนาะ
อันนี้เบคอน
นี่ใครชอบเบคอน
นี่พี่ปรุงกันมาจะเริ่มกินแล้วนะลูก
โอ้น่ากินไปอยู่ที่ไหนบ้างนะ
ได้เลยค่ะ มีที่เซ็นทรัลพระราม2ชั้น3นะคะแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น
อืม
B ค่ะ
ไปเลยเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
อืม
เปิดตามเวลาห้างเปิดปิดเลยค่ะ
ใช่
โอ้เหรอ
เซ็นทรัลพระราม2เขาอยู่โซนใต้โรงหนังนะ
ใช่ใช่
โทรไป 0987395833 นะครับส่วน
โอ้
ฟิวเจอร์พาร์คนี่เขาอยู่โซนฝั่ง Tops ใกล้ประตูทางเข้า
เออ
นะครับคือ
ใช่
อร่อยแน่นอนแล้วที่สำคัญคือมันถูกแล้วของที่เขาให้มากินนะดีมากบางร้านแบบ
อ๋อ โชว์ชีสมัน
400แต่ของยังไม่ดีเท่านี้เลย
ไม่ดีเท่านี้เลยพี่พศก็บอกว่าเขาบอกใส่ชีสด้วยเหรอลูก
อืมค่ะ อ๋อนี่ค่ะ จะมี ใส่ถ้วยไปนะคะเวลาทานเป็นชีส
ใส่ชีสที่ไหน
dip อะค่ะ
อ๋อเห
ใส่เข้ามา
เออ
รอ
ในถ้วยเนี้ยค่ะ
ใช่แล้วก็จิ้มใช่ไหม
คุ้มเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตายแล้วขาดทุน
ทานแบบว่าให้ยืดๆอะค่ะ
ร้าน
เอ๊ะน้องอันนี้เนื้ออะไรนะเนี่ย
อันนี้จะเป็นเนื้อ rib eye ค่ะ
โหพี่พศกินเลย
อ๋อ ลิปอายแล้ว
แล้วก็ส่วนมันกุ้งนะคะ
เออไหนอะใส่เลยโชว์เลย
ใส่โชว์เลยนะคะ
เออ นี่โอ้โห
มันกุ้งเขาให้ไม่อั้นนะไม่ใช่แบบให้ถ้วยเดียวนะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใส่กับซุปต้มยำค่ะอร่อยมาก
โหตายน่าทานมาก
โอ้โหนี่น่ากินมากๆชีสน่ากินมากเลยอ่ะพี่พศช่วงหน้ามากินกันไหม
ช่วงหน้ามาชิมกันช่วงนี้วางไว้ก่อนเนี่ย
เออเออเออ เออเออวางก่อนวางก่อนวางก่อน
<chuckles> ค่ะ
เบรกสักครู่
อ่ะ
Shabu Smile นะครับ
อร่อยแล้ว
ค่ะ
ก้องซด
พชร์มู โอ้ยนี่เนื้อออสเตรเลียพี่ก้องอย่ามายุ่งกับฉัน
พี่ไม่ยุ่งเลยพี่หนูเอานี่เบคอนกับหมู
<chuckles>
โอ้ยทำไมเอาเดือดๆไปไว้ข้างตัวเองล่ะ
นี่ ไม่
เอาลูกชิ้นมาลูกชิ้น
อ่ะ
อย่าลืมนะ <coughs> Shabu Smile
ค่ะ
เลิศมาก
ราคา329 บาทไม่จำกัดเวลากินเท่าไหร่ก็ได้
ใช่
ชีสมันกุ้งแถมตลอดถูกต้องไหม
นี่เออ
ใช่ค่ะฟรีไม่อั้น
นะครับบอกน้องเนี่ยน้องคุณแพงอ่ะที่เขาเป็นเจ้าของร้านเขามี2สาขานะอยู่ที่
เซ็นทรัลพระรามสองกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
เซ็นทรัลพระราม2ไปเลยขึ้นไปชั้น3โซนใต้โรงหนังเมเจอร์นะฮะแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยอยู่ฝั่งท็อปใกล้ประตูทางเข้านะครับเบอร์โทรก็ เนี่ยขึ้นหน้าจอแล้วโทรกันเองแล้วกันเหนื่อยจะกินแล้วเพราะว่ามันน่ากินเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นมีหมดหมูด้งหมูเด้งนะครับ
อืม
อืม
อุด้งมา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเส้น
ค่ะ
อะไรเนาะวุ้นเส้น
วุ้นเส้น
ใช่ค่ะ
เนี่ยหมู
พี่พศ
มีหมี่หยกด้วยค่ะ
399 บาท
บะแมงกะพรุนเขานะชิ้นใหญ่มากไม่ใช่เล็กๆโอ้โหดีมากเลยอ่ะ
แล้วผักเขาสดมากนะครับน้ำจิ้ม ไอ้น้ำซุปมีกี่แบบให้เลือกนะครับ
มีห้าแบบค่ะ
ซุปดำซุปต้มยำซุปมัน
ใช่
อืม
กุ้งซุปทงคัตสึและซุปหม่าล่านะครับวัด
ใช่
หม่าล่าป่ะ
ใช่ค่ะ มีหม่าล่าอันนี้ค่ะ
ใช่วัตถุดิบนี่คือ
อืม
เอาเนื้อฉันไปไหนแล้วล่ะ
นี่ไงอยู่นี่
มัวแต่พูด <laughs>
อ่ะ
ขอหน่อยนะคุณแพร
น้องแพรพูดน้องแพรพูดไปเรื่อยๆน้องแพรพูดไปเรื่อยๆ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
พี่ก้องเนื้อฉันหาย
<chuckles>
ไม่หายไม่ไงไปกิน
อ๋อ อันนี้
ค่ะ
ฉันกินน้ำต้มยำนะ
เออ คุณแพร
ที่ น้ำจิ้มมีให้เลือกใหญ่หลายแบบมาก
เยอะมากๆไม่น่าเชื่อเลยว่าจะแล้วคุณแพรมันจะคุ้มเหรอ
ใช่ค่ะ อะไร
คุ้มเลย
คุ้มเหรอคุ้มเหรอ
อ๋อค่ะ <chuckles>
<laughs>
ก็จะเน้นปริมาณ <chuckles>
อื ม
น้องแพรอย่างงงคือน้องแพรเขาอยากให้คนไปกินที่ร้านเขาน่ะได้รับแต่สิ่งดีๆไงพี่ก้อง
ใช่แบบว่าอิ่มคุ้มสุข
เออ
คุ้มไม่คุ้มไม่สนใจขอให้ทุกคนลูกค้าได้กินของดีๆเขาก็มีความสุขแล้ว
ครบค่ะ
จริง
ใช่ใช่
ไปกันเยอะๆ
มีกี่สาขาพูดสิพูดเลย
มีสองสาขานะคะก็คือเซ็นทรัลพระรามสองนะคะแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะค่ะ
อ่ะ โอ้โห
นี่ลูกชิ้นลาวาเขามีนะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นไข่ปลาลาวาค่ะ
น้ำปลาภูเก็ตดีมากเลย
ใช่
อื
แล้วก็มีเกี๊ยวปลาจากระยองด้วยอะค่ะ
ม อืม
แล้วส่วนลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นหมูจะเป็นของที่ร้านทำเองค่ะ
อืม อื
เป็นเนื้อออสเตรเลียค่ะ
ม เลิศมาก
ค่ะ
พี่ก้องลูกชิ้นปลาบางร้านนะ
อืม
แป้งเต็มไปหมดแล้วอันนี้เนื้อปลาล้วนๆ
อาใช่ค่ะ
คือเอาของดีมาให้เราหมดเลยพี่พศคือ
อืม
329ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ไม่กับเวลามันเลอเลิศที่สุดเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
ที่ร้านอยู่ได้กี่คนเนี่ยเยอะไหม
เยอะค่ะก็ประมาณน่าจะ70-80คนได้ค่ะ
อื ม
ไม่แพงมากถูกมาก
ค่ะ
นะครับลองไปทานกันดูได้หมดทุกอย่างทั้งที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ย ถ้าร้านเขามีอะไรอีกมีน้ำมีอะไรไหมน้ำคิดยังไง
มีน้ำดื่มไหม
อ๋อน้ำดื่มจะไม่รวมในบุฟเฟต์นะคะจะ
น้ำ
อืม
เป็น42 บาทอะค่ะก็จะมีทั้งน้ำสมุนไพรแล้วก็น้ำอัดลมค่ะ
อืม
อุ้ยคุ้มเนาะ
ใช่
อืม
แม่บอกว่าเปิดมา8 ปีถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้นะ
ค่ะ
ไม่มีทางอยู่ได้ จริงๆพี่พศเนาะ
อืม อ่ะฝากร้านหน่อยบอกเบอร์อีกทีนึง
เออ
เบอร์โทรนะคะ 02-115-0063 นะคะแล้วก็
อืม
LINE ก็จะเป็น LINE @shabusmile ติดกันเลยอะค่ะ
เปิดกี่
ค่ะแล้ว
อืม
โมงถึงกี่โมง
เปิดตามเวลาห้างเปิดเลยค่ะ
เนื้อเขาอร่อยมากพี่ก้อง
อร่อยไหม
เปิดปิดตามเวลาห้างเลยค่ะ
เนื้อไม่เหนียวเลยอ่ะ
อันนั้นเนื้ออะไรพี่พศกินอยู่อ่ะ
เนื้ออะไรน้อง
เนื้ออะไรพี่พศกินอยู่เนื้ออะไร
อันนี้เนื้อออสเตรเลียป่ะ
อันไหนคะเนื้อออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลีย
อันข้างบนจะเป็นเนื้อออสเตรเลียและอีกอันเป็นเนื้อริบอายค่ะ
อยู่ในบุฟเฟ่ต์
อืม วิเธอดูชิ้นเนื้อเนี่ย
ใช่อยู่ในบุฟเฟต์ค่ะไม่อั้นค่ะ
ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะไม่ใช่ซอยบางยิบยิบอืม
อยู่ในบุฟเฟ่ต์นะเนื้อออสเตรเลียกับ ribeye อะใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คุ้มเนาะ
ใช
ใครไป่แกไม่กินก็บ้าแล้วร้านเนี้ย
<chuckles>
คือราคา329ถูกมาก
ใช่
ถูกที่สุดอร่อยด้วย
อร่อย
ค่ะ
ร้านอะไรนะชาบูสกาย
ชาบูสไมล์ค่ะ
เอ้ยชาบูสมาย
พี่พศกินน้ำจิ้มอะไร
<chuckles> อ๋อหม้อป้ายด้วยค่ะ
น้ำจิ้มอะไรเนี่ยน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
อ๋อจะมีน้ำจิ้มก็จะมีทั้ง
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ซีฟูดแล้วก็พอนสึค่ะ
มา
มาป้ายมาป้าย
คุณพศอร่อยไหม
อืมอร่อยอร่อยจนต้องกราบเลยนะครับ
อร่อยจนต้องอะไร อ่ะมอบป้ายเลยมอบป้าย
<chuckles>
อืม
ค่ะขอบคุณนะคะ
อ่ะสุดท้ายพูดเลยพูดเลยสุดท้ายเลยพูดเลยอย่าพูดเลยพูดเลย
อ๋อ ค่ะก็ติดตามได้ที่เฟซบุ๊กนะคะ Shabu Smile นะคะแล้วก็LINE @shabusmile มีLINE แอดด้วยนะคะแล้วก็เบอร์ 02-115-0063อะค่ะ
เออ
329 บาทนะครับเป็นบุฟเฟ่ไม่จำกัดเวลานะครับน้ำจิ้มน้ำอะไรสั่งได้หมดนะครับมีที่เซ็นทรัลพระราม2นะครับชั้น3โซนใต้โรงหนังนะครับแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับฝั่ง
ใช่
B นะชั้น B นะครับฝั่งท็อปใกล้ประตูทางเข้าไปกันเลยคุ้มสุดคุ้มนะครับ 329 บาทกินจนแบบให้พุงกลางไปเลย
คุ้มมาก เนี่ยคุ้มมาก
ค่ะ <chuckles>
เขาไม่หวงของนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้า
โอ้โหมีหนุ่มหล่อมาพูดหล่อมาก
ใช่มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับช่วงนี้ขอบคุณ
อ่ะ
Shabu Smile นะอย่าลืมไปอุดหนุนกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ 329 บาท
ขอบคุณนะคะน้องแล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอกินก่อน
<chuckles>
ก้องซด
พชร์มู